และแล้วเราก็เดินมาถึงต้น ตะลิงปลิงกำลังโตอีกแล้ว ดูลูกเขาค่ะทุกคน กำลังพอกินอร่อยเปรี้ยวอร่อยนะสำหรับตะลิงปลิงนะคะทุกคน ชอบกินนะคะ เป็นผลไม้ที่เปรี้ยวแต่อร่อยนะ ดูลูกเขา เดี๋ยวไปดูกิ่งข้างบนเนาะกิ่งข้างบน ดกเหมือนกันนะ มาวันนี้ไม่ธรรมดานะ ลูกโตลูกใหญ่แล้วด้วย ดูพวงนี้ก่อน พวงนี้ก่อน ว้าว ดกดกดกที่เราเคยเห็นเขาออกดอกตอนนั้นสวยๆงามๆตอนนี้นะคะเขากลายเป็นลูกของตะลิงปิงหมดแล้ว <laughs> ย้อยเลย จะบอกว่าย้อยเลยลูกใหญ่ๆโตๆเลย น่ากินมาก พวงนี้
กินข้าวกันดีกว่า ไม่
โอ้ดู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 
เหลือเยอะแยะ
เยอะแยะ เยอะแยะเลย เยอะแยะเลย
ไอ้นั่นบอกว่าพี่โม่พี่ม่อนไม่อยู่ไอ้นั่นต้องเป็นตัวโม่ก็ตะโกนนะเดี๋ยวจอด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 แหมถ้าจะจอดไม่ทันเลย
กำลังลูกโต <laughs>
เราอุตส่าห์หลอกมันแล้ว
ดูพวงนี้ค่ะทุกคน สวยงาม สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ